เหมือนลมพายุฝนกำลังจะมานะคะดิ เอ่อทุ่งดอกปอเทืองเพิ่งจะบานนะคะ ขอถ่ายเก็บไว้ก่อนเนาะ รู้สึกว่าปีนี้ก็เหมือนจะมีหนอนมาลงเช่นเดียวกันนะคะ ลมกำลังมาแรงเลย สวยงามมากกำลังบานนะคะ ก่อนที่หนอนจะกินหมดก่อนนะ เดี๋ยวเราเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ตรงตรงโซนนี้นะคะที่ เราปลูกข้าวหอมมะลินิลนะคะ หลังหน้านานี้เราก็ได้ปลูก พืช บำรุงดินนะคะ ปุ๋ยพืชสดของเราปลูกเป็นปอเทืองนะคะ ปีนี้ปอเทืองสวยงามมากเลย ปีที่แล้วโดนหนอนกินหมดเลยนะคะ ปีนี้ก็กำลังมาเช่นเดียวกันน่าจะไม่รอด เก็บไว้เป็นที่ระลึก ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ จะจะรีบถ่ายก่อนเดี๋ยวจะออกไม่ได้นะคะ อ่าตอนนี้มีที่ตรงนี้เกือบสองไร่นะคะ โอ้ยลมแรงมากนะคะท้องฟ้า เมฆฝนกำลังจะมาแล้วตกวันละนิดวันละหน่อยนะคะทำให้พื้นดินชุ่มชื้น ซึ่งตอนนี้แดดแรงแล้วก็ ทำให้พื้นดินนั้นแห้งแล้งมากนะคะ สงสารต้นไม้ ก็ขอให้ฝนตกลงมาให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ของเราแต่ว่า ลมไม่ต้องแรงมากนะคะ ขอฝนเนาะ ขอฝนให้ชุ่มฉ่ำ แต่ลมก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะให้พี่น้องได้ดูนะคะ คือทุ่งนี้สวยสุดแล้วนะคะ อีกอีกทุ่งหนึ่งก็คือ จะไม่ค่อยได้ต้นใหญ่และจะสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกสม่ำเสมอแบบนี้ อีกหลาย ๆ แปลงก็ไม่สามารถที่จะหว่านปอเทืองได้เนื่องจาก น้ำแห้งช้าแล้วก็ พอแห้งก็ดินแข็งนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะไถได้ เราก็เลยลงหญ้าเพื่อเลี้ยงวัวแทนนะคะปอเทืองก็จะได้แค่ ไม่กี่แปลงนะคะ นี่ถ่ายไว้เนาะ โอเคนะคะ อันนี้ไว้ให้ได้ดูเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ